สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการจัดทีมตี PVP นั่นเองนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ สายแรกนะครับผมขอยกเป็นสายพลังตัวชนละกันนะครับ ตัวชนเนี่ยมีหน้าที่เป็นแท้งนั่นเองนะครับ เอาไว้ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเจาะมาถึงแนวหลังนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับ ตัวนี้คือสำคัญจริงๆนะ แล้วก็สายพลังอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นมูลดุริยางค์นะครับ ตัวนี้ผมหยิบมาด้วยแล้วกันนะ เพราะว่า ถ้ามีตัวชนแล้วก็ต้องมีตัวยื้อนะครับ มูลดุริยางค์เป็นตัวที่เจ๋งนะครับ แล้วก็ตัวชนนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวชนดีๆ ผมขอยกตัวอย่างเป็น ติวหุยนะครับ แล้วก็โคนี่บีลูกโป่งนะครับสองตัวนี้สามารถเอามาใช้ เป็นตัวชนยืนหน้าได้นะครับ แต่ว่ามูลดุริยางค์เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมาแทนจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย แต่ว่าอยากได้ตัว buff อมตะดีๆนะครับฮิเมะนะครับเป็นตัวที่มี skill buff อมตะที่คล้ายกับมูลดุริยางค์นะครับ นั่นก็คือ buff หน้าป้อมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือฮิเมะนะครับเป็นสายไหวพริบนะครับไม่ใช่สายพลังนะ ซึ่งมูลดุริยางค์เนี่ยมันเป็นตัวยื้อให้ตัวชนได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเวลาที่ตัวชนตายเนี่ย มูลดุริยางค์นะครับก็จะมาสมทบยืนแทนก่อนไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามไปเจาะถึงแนวหลังนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับประโยชน์ของตัวยื้อนะแล้วก็สายพลังประมาณนี้นะอ่านะครับมีสายพลังแล้วก็ต้องมีตัวป่วนนะครับ เพราะว่าตัวป่วนเนี่ยมันก็จะมาช่วยยื้อให้สายพลังไม่โดน damage มากเกินไปนะครับผมขอยกตัวอย่างเป็นพวกตัว stun ละกันนะครับ แล้วก็ Ranger ที่เข้าข่ายเป็นตัว stun นั่นก็คือตัวแซลลี่เห็ดพิษนั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีนะแต่ว่าผมเนี่ยมีคาโอริแล้วก็ชุนลีแล้วนะครับที่ที่เป็นตัว stun นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ก็เป็นตัวป่วนในทีมของผมนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับก็เป็นสายไหวพริบนั่นเองนะครับสายไหวพริบเนี่ยจะเน้น skill นะครับเป็นพิเศษนะครับโจมตีเนี่ยไม่ได้สำคัญมากแต่ว่าเออมันก็ต้องโจมตีหนักนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว damage มันจะไม่มีนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วนะครับตัวสายไหวพริบเนี่ยมันจะเน้นไปที่ skill นะครับของมันมากกว่านะ ต่อมานะครับเป็นสายว่องไวนะครับอันนี้สำคัญนะครับในทีมต้องมีนะคือมันเป็นตัวที่เจ๋ง แล้วก็มันเป็นตัวที่แบบทำให้ทีมเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ สายไหวพริบไอ้สายไม่ใช่สายไหวพริบสายว่องไวเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นโคนี่แอลิสนะครับ แล้วก็พวก โคนี่แชมเปญนะครับสองตัวนี้สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เจ๋งอยู่ปัจจุบันก็ยังหยิบมาใช้งานได้อยู่ด้วยนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมาใช้เนี่ย คลิปเก่าๆนะครับที่ผมเคยแนะนำ Ranger เอาไว้สามารถไปดูได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว buff ทีมนั่นเองนะครับตัว buff เนี่ยยกตัวอย่างเป็น buff คินะครับ buff โจมตี buff เลือด buff ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ buff อะเออ ซึ่งในทีมเราควรจะมี มากกว่าหนึ่งเออเออ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวแล้วกันอะประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่ผมแนะนำนะว่ามันควรจะมีในทีมนะครับผมก็จะพูดซ้ำอีกทีแล้วกันว่ามันควรจะมีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยคือ สายพลังตัวชนนะครับ อย่างที่สองเลยคือตัว buff นะครับไม่ว่าจะ buff อมตะ buff อะไรก็ตามควรจะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สายไหวพริบนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับเน้น skill นั่นเองนะซึ่งสายไหวพริบเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครไม่มีก็มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็น สายเอ่อเป็นธาตุไม้อะจำชื่อไม่ได้ว่ะ เจสสิก้าปะวะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าผมได้ผมเคยแนะนำเอาไว้อยู่นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวป่วนนะครับซึ่งมันจะเป็นพวกตัว stun เอ่อตัวก๊อปปี้นะครับ เช่นดาวินชีโคนี่เศรษฐีพวกนี้นะครับมันเป็นตัวป่วนนั่นเองนะสายว่องไวนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสายว่องไวเนี่ยสำคัญนะครับควรจะมี มากกว่าสามตัวแล้วกันอ่ะมากกว่าสองตัวดีกว่าสามตัวจะเวอร์ไปนะครับสาม สองตัวสองตัวพอนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีมที่ควรจะมีนะแต่ว่าเอาจริงแล้วสายว่องไวเนี่ยพักนี้มันไม่ค่อยติดเทรนด์เท่าไหร่ พักนี้สายไหวพริบติดเทรนด์มากจริงๆนะครับเพราะว่าพักนี้เนี่ย ลีกท็อปตำนานเขาจะเน้นใช้ skill เป็นหลักนะครับไม่เน้นโจมตีกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการจัดทีม PVP นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแนะนำเป็นประเภทมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น สายพลังนะครับมันก็ต้องมีสายว่องไวมันก็ต้องมีสาย buff มันก็ต้องมีสายป่วนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบอะนะครับแต่ว่าวิธีการเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องของว่าจะเอา Ranger ตัวไหนมาลงในทีมเนี่ย มันอยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมเองมากกว่านะครับผมไม่สามารถไปบอกได้ว่าเอ้ยตัวนั้นแม่งไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเอ้ยท่านผู้ชมใช้ตัวนี้แล้วมันดีหรือเปล่า นะครับงั้นก็ประมาณนี้ละกันนะ
Purchase your tracks today.